นักสะสมวัตถุต้องสาป เรื่องเล่าขานถึงกระจกโบราณบานหนึ่งว่ากันว่ามันกักขังวิญญาณร้ายหากใครจ้องมองนานเกินไปจะถูกมันช่วงชิงวิญญาณ มหาเศรษฐีนักสะสมของแปลกกลับไม่เชื่อเรื่องไร้สาระเหล่านี้ เขาได้ครอบครองกระจกบานนั้น เหลวไหลสิ้นดี เรื่องผีสางงี่เง่าพวกนี้มันก็แค่เรื่องเล่าหลอกเด็ก ผมไม่เชื่อหรอกว่ากระจกบานนี้จะมีอำนาจอะไร แต่แล้วเงาสะท้อนในกระจกเริ่มมีชีวิต อีกไม่นานร่างกายของแกจะเป็นของข้าข้าจะสวมรอยเป็นแกและใช้ชีวิตอย่างที่แกเคยทำ ท่านครับเมื่อกี้ท่านพูดอะไรหรือเปล่าครับ ผมได้ยินเสียงแปลกๆ ไม่มีอะไรทั้งนั้น เจ้าคงหูฝาดไปเองกลับไปทำงานของเจ้าซะ ใกล้เข้ามาแล้วอีกไม่นาน เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันทำไมถึงรู้สึกอ่อนแรง แกไม่มีทางหนีพ้นวิญญาณของแกจะเป็นของข้าตลอดกาล